ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้ลูกค้านัดเข้ามา เก็บงานเบื้องต้นนะก็คือมีการไฟเช็ค engine เด้งนะเป็นๆให้หายแล้วก็จะมาล้างท่อไอดีคลัตช์จมน้ำหาย อ่า อาจจะเป็นเครื่องตัวทาทาดีเซลหนึ่งร้อยสี่สิบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ เคสนี้ลูกค้าให้ล้างท่อไอดีนะดูระบบอากาศ ดูระบบน้ำนะ ทดสอบวิ่ง test กันดูนะ คลัตช์จมๆนะหน่วงๆดูควัน ควันออกฉุยๆอ่า ไฟ engine ไม่เด้งนะไม่มี ไฟ engine คือจะโชว์โชว์ดับๆนะเดี๋ยวไปเช็คโค้ดดูนะว่า มีโค้ดคาอยู่ในกล่องไหมนะครับ อัตราการเร่งดี เบื้องต้นมาดูโค้ดนะ โค้ดไม่มีเลยนะ อ่าเกี่ยวกับเรื่องไฟโชว์ อันนี้ก็เลยตัดออกไปนะ ไม่มีโค้ด มาดูคลัตช์ที่จมๆนะก็คือปั๊มรั่วนะปั๊มคลัตช์ล่างรั่วนะ ไม่สุด เหตุที่ปั๊มจมนะ ไม่สุดนะดู เห็นไหมหายไปเยอะเลย อ่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปนะ ถอดออกมาเรียบร้อยนะ จะถอดฝั่งไอดีออกมาแบบนี้นะทำความสะอาดนะ แล้วก็สาเหตุที่น้ำรั่วนะ นี่รั่วหลังเครื่องนะ รั่วหลังเครื่อง อ่าอันนี้ระบบอากาศก็จะเอาออกมาล้างหมดทั้งทั้งชุดนะตั้งแต่โทโบเข้าอินเตอร์แล้วก็เข้ามาทางฝั่งไอดีนะ เวลาล้างล้างแบบนี้เลย อ่าเต็มเลย เดี๋ยวล้างทำความสะอาดใหม่นะ ดูลิ้น อ่า แล้วฝั่งนี้นะดู ตัน เก็บล้างใหม่หมดนะ อ่าล้างแล้วแย่ แย่ทุกรูนะ เอาให้ใส อ่าล้างเสร็จแล้วนะก็ประมาณนี้เลย อ่าเหลี่ยมเหลี่ยม ดู สะอาดนะฮะ อ่า โอเค ล้างอินเตอร์ด้วยนะแล้วก็ท่อน้ำที่รั่วหลังเครื่องนะตัวนี้ที่รั่วข้างหลังเครื่อง ก็ท่อน้ำทั้งหมดนะเจ็ดเส้น อ่าตามนี้นะ อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะฝั่งไอดีนะเดี๋ยวเรามาไล่เก็บยางแท่นเครื่องอีกทีหนึ่งนะ อ่ายางแท่นเครื่องซุดนะ ดู ความแตกต่าง อ่าห่างกันเยอะ อ่า อาจจะเปลี่ยนยางแท่นเครื่องนะ เปลี่ยนยางแท่นเครื่องแล้วเดี๋ยวก็มาสตาร์ทเครื่องดูกันนะ อ้าว ดูสังเกตที่เครื่อง เดินนิ่งอ่ะไม่มีไม่มีขย่มแล้วนะไม่มีสั่นนะเครื่องเดินนิ่ง อ่าขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการลงทะเบียนหัวฉีดนะ ดูเช็คโค้ดเบื้องต้นนะโค้ดไม่มี ปกติ โค้ดไม่มี อ่าขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวลงทะเบียนหัวฉีดทำการจูนหัวฉีดให้เข้ากับกล่อง อี ซี ยู เลยทีเดียวนะ นี่เลขหัวฉีด อ่ะ ทำการ test เลยทีเดียว อ่าอันนี้คือการลงทะเบียนหัวฉีดนะ test ให้เข้ากับกล่อง อี ซี ยู นะ อ่าต้นที่สอง จะไล่อากาศทีละต้นนะให้น้ำมันฉีดเท่ากันทุกต้น อ่าต้นที่สาม เอเดินนิ่งต่อไปต้นที่สี่นะ สังเกตฟังเสียงเครื่องให้ดี อ่าเสียงแก๊กๆก็จะเบาลงนะก็คือตอนนี้น้ำมันฉีด เท่ากันหมดทุกหัวนะ ไปดูโค้ดนะโค้ดก็ไม่มีนะ เดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดู มาทดสอบวิ่งกันดูนะ ตาการเร่งดีนะ อ่า แล้วก็ควัน จากเมื่อเช้าที่ว่าลองวิ่ง test ดูมีควันออกฉุยๆนะอัตราเวลาเร่งรอบสูงๆตอนนี้ควันหายแล้วนะ อ่าตอนนี้ควันหายไปแล้ว สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้เบื้องต้นลูกค้า ให้มาล้างระบบ ไอ ดี นะล้างระบบ ไอ ดี แล้วก็เปลี่ยนยางแท่นเครื่องนะแก้น้ำรั่วน้ำหายนะคือท่อน้ำหลังเครื่องรั่วนั่นเองนะพร้อมกับลงทะเบียนหัวฉีดใหม่ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะ อ่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ